เดิมทีเดียวเนี่ยดิฉันตั้งใจว่าจะทบทวนเหตุการณ์ร้ายๆในปี 2023 แล้วก็มาคุยกันว่าเราจะคาดอะไรได้บ้างในปี 2024 แต่อาจารย์ไชยวัฒน์ของดิฉันก็บอกอย่าเลยน้องเพิ่งเริ่มต้นปีใหม่ขอความสดใสหน่อยพี่จะพาทัวร์เองเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะคะภาคการระหว่างประเทศก็จะกลายเป็นรายการไชยวัฒน์พาทัวร์นะคะส่วนอีกครึ่งหนึ่งนะคะของวันนี้ที่จะคุยกันอาจารย์ไชยวัฒน์ก็ส่งมาให้ดิฉันเหมือนกันบอกว่าน้องสังเกตหรือเปล่าว่าพอถึงเทศกาลหรืออะไรสักอย่างเนี่ยคนเนี่ยจะมีวิธีการแต่งเพลงซึ่งคล้ายคลึงกันเลยคือการอยากกลับบ้านแล้วก็ในเนื้อเพลงเนี่ยมันจะมีบางอย่างซึ่งเหมือนกันดิฉันก็เข้าไปฟังเพลงที่ท่านส่งมาให้เนี่ยก็สังเกตได้ว่าในเนื้อเพลงที่ชัดเจนก็คือคิดถึงบ้านอยากกลับมาบ้านเรียกว่าน้ำตาจะร่วงเอาเลยนะวิธีที่เขาพูดถึง
เรื่องเกี่ยวกับไอ้ความรู้สึกของคนเป็นสากลจริงๆนะฮะ
ใช่
เดินต่อไปเนี่ยเราก็กลับมาโลกแห่งความเป็นจริงนะครับ
เป็นจริงใช่